สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางเพจทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะของครอบครัวลูกค้านกนะคะ ที่เดินทางมารับรถนะคะ Toyota Yaris Ativ รุ่น Smart นะคะเอ่อรถรุ่นนี้สวยมากลูกค้าท่านไหนนะคะนกขออนุญาตบอกอีกรอบหนึ่งนะคะ ในฐานะขอเป็นตัวแทนของเซลล์ทุกๆศูนย์เลยก็แล้วกันเนาะลูกค้าท่านไหนจองรุ่นนี้ไว้แล้วนะคะ ที่ศูนย์ไหนถ้ารอนานขอให้รอเถอะค่ะ อย่าไปยกเลิกเลยนะคะ เพราะว่าการยกเลิกก็จะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสในการรอ เพราะคิวมันก็จะล่นลงไปเรื่อยๆล่นลงไปเรื่อยๆ ยังไงประมาณสามเดือนลูกค้าได้รับรถแน่นอนนะคะ เหมือนลูกค้านกท่านนี้นะคะ จองไว้เดือนสิงหาก็คือสามเดือนพอดีนะคะ ได้มารับรถนะคะ เป็น เอทีรุ่น Smart สีขาวนะคะ สวยโดดเด่นนะคะ สวยได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยว ลูกค้ามีฤกษ์ออกรถ เก้าโมงห้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวนกจะให้รู้จักกับลูกค้านกนะคะ เขาจะได้แจ้งว่าได้เจอนกทางช่องทางไหนนะคะ แต่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวนกขออธิบายนิดนึงเนาะณตอนนี้เนี่ยลูกค้าที่ทักนกเข้ามาในเพจนะคะ นกขออนุญาต แจ้งตรงนี้เลยนิดนึงเนาะถ้าลูกค้าอยากได้รายละเอียดแล้วทำสัญญาผ่านจริง ถ้าลูกค้าติดเครดิตอะไรนะคะ อดทนคุยกับนกนิดนึง เพราะว่านกจะต้องถามด้วย ติดเครดิตเรื่องอะไรคะ ลูกค้ามีประวัติส่งอะไรมาก่อนไหมคะ ลูกค้าอยากส่งค่างวดรถเท่าไหร่คะ ตั้งงบในการดาวน์รถไว้ประมาณเท่าไหร่คะ นกจะถาม เพราะว่าจริงๆแล้วประโยคแรกที่ลูกค้าทุกท่านมักจะถามว่าโปรโมชั่นทางคุณมีอะไรบ้าง จริงๆโปรโมชั่นทางโชว์รูมไม่ได้ถูกใจลูกค้าเสมอไปนะคะ จริงๆโปรโมชั่นเนี่ยอยู่ที่ลูกค้าและก็ตัวนกมากกว่า ถ้านกสามารถตอบสนองให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ อันนั้นแหละค่ะคือโปรโมชั่นที่ดีที่สุด ดังนั้นต้องเปิดใจคุยกันกับนกนะคะ ว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการคืออะไรนะคะ เอาละมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจอน้องแอมจ๋าเชิญน้องแอมด้านนี้นิดนึง ลูกค้าแอบมีเขินเล็กๆนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีน้องแอมเป็นทางการน้องน่ารักมาก น้องทำงานเป็นเซลล์เหมือนกันนะคะ น้องทำงานเป็นเซลล์เหมือนกัน น้องแอมสวัสดีค่ะ พี่จะให้น้องแอมเอ่อแจ้งกับลูกค้าพี่ทางเพจ น้องแอมเขาอยู่ในอาการเขินนิดนึง <laughs> นะคะ ว่าเจอพี่ทางช่องทางไหน แล้วทำไม คุยกับพี่หนึ่งวัน
ใช่
แล้วตัดสินใจจองเลยนะคะอ่าอ่าให้ให้ให้น้องแอมคุยเลยน้องแอมน่ารักมาก
ใช่ ค่ะก็เจอพี่นกทางเพจนะคะก็ทักหาพี่นกพี่นกก็ใส่ใจแนะนำทุกอย่างค่ะ ก็
ไม่เป็นไรจ้ะหนูพูดได้เลย คือจริงๆแล้วน้องแอมเนี่ยเออก็มีผิดหวังจากศูนย์อื่นมาด้วยเหตุผลอะไรตรงนั้นก็คือเอ่อหลายๆอย่างโดยรวมๆเนอะก็เลยไปดูฤกษ์มาใช้ชื่อคุณพ่อซื้อดีกว่าเนอะแล้วก็คุยกับพี่แล้วมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ค่ะ มั่นใจมากว่าได้รถแน่ๆค่ะ
กี่วันทราบผลคะ
ก็ ไม่ถึงวัน
เนอะ
ไม่ถึงวันค่ะ
ค่ะคุณพ่อทำอาชีพอะไรคะที่ใช้ชื่อคุณพ่อซื้อ
ก็พ่อเป็นเกษตรกรด้วย แล้วก็ทำงานเป็นพนักงานที่ฟาร์มด้วยอะ
ค่ะ ไวไหมคะ
ไหว
เสียดายเนอะคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้มา
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะมีอะไรจะบอกลูกค้าพี่ทางเพจไหมคะ
ก็ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากออกรถก็ทักมาหาพี่นกได้ค่ะ
ค่ะโอเค
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะก็คุณพ่อน้องแอมนะคะทำอาชีพเกษตรแล้วก็เป็นพนักงานด้วยนะคะก็ซื้อร่วมกับน้องนะคะวันเดียวอนุมัติเลยนะคะน้องก็ดีใจมากนะคะก็ลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังดูรุ่นอื่นอยู่ถึงแม้ว่านกจะอัดคลิปรุ่น เอ ที แต่ลูกค้าสามารถถามนกได้ทุกรุ่นนะคะตั้งแต่รุ่น Prerunner สี่ประตู Cab หรือ Z Edition ที่เป็น Cab หรือ สี่ ประตู Z Edition ถามนกหมดได้ทุกรุ่นไม่จำเป็นว่า นกอัดคลิป เอ ที แล้วต้องถามนกในเรื่องของ เอ ที นะคะยังไงฝากกดติดตามเพจนกด้วยนะคะที่โตต้านกโตต้าพระอินทร์วังน้อยนะคะหรือเข้าไปใน YouTube นะคะฝากกดกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งติดตามนกนะคะฝากติดตามผลงานแล้วก็ฝากให้กำลังใจ กับลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะที่ตอนนี้ทำสัญญาอยู่แล้วติดขัดอะไรยังไงก็ตามแต่มีอะไรถ้านึกถึงนกก็โทรหานกได้เลยนะคะที่เบอร์มือถือนะคะศูนย์ เก้า แปด หก สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ เก้านะคะถ้าด่วนใช้โทรได้เลยนกยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ